เก๋งแฮชแบ็กห้าประตูนะครับยอดนิยมที่ขับดีขับทนนะครับแถมช่วงล่างดีมากนะกับคันนี้เลย SUZUKI SWIFT หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้พิเศษมากๆครับมากับเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลนั่นเองนะครับผมใครหาอยู่แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง DRD Used Car ทุกๆท่านนะครับและผู้ชมที่ผ่านทางมาชมทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาสำนักงานใหญ่แห่งใหม่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก ที่เดิมนะที่นี่เรามีรถให้คุณเลือกซื้อเลือกหามากกว่า ห้าร้อย คันนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กกลางใหญ่รถกระบะรถตู้ เอส ยู วี พี พี วี เรามีหมดเลยนะวันนี้ขอนำเสนอกับเจ้าคันนี้เลยครับ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ใหม่มากนะครับผมรถปี ยี่สิบสอง ใช้งานไปเพียง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลนั่นเองนะครับผมรถเก๋งห้าประตูที่เรียกได้ว่ายอดนิยมที่สุดในในเวลานี้เลยนะครับผมช่วงล่างดีนะครับผมประหยัดน้ำมัน ยี่สิบ โลลิตรครับผมแล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วยค่าอะไหล่ไม่แพงนะครับดีไซน์มาดีเลยทีเดียวเหมือนรถยุโรปเลยนะกับคันนี้ Suzuki Swift นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล พาดูสีสันตัวรถนะครับคันนี้มากับสีบรอนซ์เงินรอบคันคันนี้เป็นตัว จี แอล ตัวเริ่มต้นแต่ว่าได้มากับชุดแต่งพาสเกิร์ตรอบคันมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมแต่งหล่อมาจากโรงงานเลยสีบรอนซ์เงินนะครับสีสันรอบคันใสๆสวยๆเลยนะครับไม่ไม่มีรอยยุบรอยบุบรอยลักยิ้มใดๆนะครับคันนี้ไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกรอไม้จมน้ำกลับสีมาแน่นอนนะคันนี้ใช้งานน้อยวิ่งน้อยเจ้าของเก่าดูแลดีนะครับผมเนี่ยให้ดูสีสันตัวรถรอบๆคันนะฮะตัวรถใหม่มากเลยนะครับผมปียี่สิบสองใช้งานไป เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลนะราคาดีด้วยนะครับ สามแสน กว่าบาทนะครับผมเนี่ยให้ดูตัวรถนะครับผมดีไซน์มาดีครับสำหรับ Suzuki Swift นะลูกค้าถามหากันเข้ามาเยอะวันนี้ที่เพชรยนต์เรามีเข้ามาหนึ่งคันถ้วนเลยนะครับมีคันเดียวล้นๆเลยกับ หนึ่งจุดสอง จี แอล คันนี้นะครับผมอ่ะพาดูสีสันรอบคันไปแล้วเรามาดูกันเรื่องดีไซน์ของเจ้าคันนี้ดีกว่านะครับผมคันนี้เป็น Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมเป็นรถตัวเริ่มต้นนะแต่ว่าคันนี้ได้พาชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันมาจากโรงงานเลยเรียกได้ว่าแต่งหล่อมาพร้อมใช้นะครับผมด้านหน้ากระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับตัดด้วยเส้นโครเมียมพร้อมโลโก้ Suzuki ด้านหน้านะครับผมตัวไฟเขาจะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะครับทั้งสองฝั่งแต่บอกเลยว่าไฟเนี่ยใสๆสวยๆเลยเห็นไหมไม่มีขุ่นไม่มีเหลืองไม่มีการแตกลายงานใดๆทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมสวยมากและคันนี้ตัว จี แอล มีพาชุดแต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันแบบนี้นะครับด้านหน้าด้านข้างด้านหลังมีมาให้ครบพร้อมกับไฟ daylight นี่เลยนะครับมีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับคันนี้เหลี่ยมสันฝากระโปรงนะครับสวยคมชัดเจนมนๆแบบนี้นะครับไม่มีไม่มีรอยยุบรอยบุบรอยลักยิ้มใดๆนะเนี่ยโป่งซุ้มล้อกันชนหน้านะครับแนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะสีสันสวยสม่ำเสมอกันรอบคันนะครับผมด้านข้างคันนี้ตัว จี แอล ตัวเริ่มต้นเขาจะได้มาเป็นล้อกระทะนะครับขอบ สิบห้า นะครับรัดมากับยาง Bridgestone Ecopia ปี ยี่สิบสอง นะครับผมพร้อมใช้งานด้านล่างให้ดูนะครับรถคันนี้ บริเวณช่วงล่างเบ้าโช้คต่างๆนะครับ สวยใสสะอาดตาแบบนี้เลยนะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับกับ Suzuki Swift คันนี้ part skirt แต่งรอบคันนะครับนี่เลยสีดำตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินลงตัวนะครับผมไฟเลี้ยวมีที่แก้มข้างทั้งสองฝั่งนะครับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถหน้ามือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมคันนี้ได้มากับกุญแจ keyless แล้วนะครับกดปุ่มปลดล็อกเข้ารถได้เลยนะคิ้วกันศาสตร์มีมาให้ครบทั้งสี่บานนะครับ part กระจกเดิมจาก Suzuki ทุกชิ้นนะครับผมนี่ จะมองไม่ค่อยเห็นนะเนี่ย โลโก้ Suzuki ชัดเจนทุกบานนะครับผม part เดิมจาก Suzuki เลยนะครับฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะคันนี้พาดูรูปทรงด้านหลังนะฮะเขาจะเป็นทรงแบบคล้ายๆรถ แบรนด์ยุโรปแบรนด์หนึ่งนะครับผมสวยงามเลยทีเดียวนะด้านท้ายนะครับได้มากับไฟท้ายไฟเบรกแบบ แอล อี ดี ด้วยเห็นไหมฮะ มีมาให้ไฟท้ายสวยใสมากเนี่ยเงาเงาวิ้งวิ้งเลยนะครับผมไม่ขุ่นไม่เหลืองไม่มีการแตกลายงาใดๆนะครับ ด้านหลังนี่ฮะ part skirt รอบคันลากยาวจากด้านหน้ามาถึงด้านหลังนะครับตกแต่งด้วยปลายท่อคู่แบบนี้ครับสวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะครับผมมีกล้องมาให้ด้วยนะคันนี้อ่ะ สวยงามน่าใช้เลยนะ Swift ดูจากมุมนี้ครับฝั่งขวาของตัวรถเห็นไหมไม่มีร่องรอยการขี่อ่าการถูกสีถูก ชนอะไรมาเลยนะครับผมบนหลังคาก็สวยสะอาดตาเช่นเดียวกันนะครับผมไม่มีรอยขี้นกคราบขี้นกหรืออะไรตกใส่เลยนะครับผมสวยงามมากคันนี้อ่ะ ใช้งานไปเพียง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับอ่ะ มาเราไปดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถกันหน่อยนะครับผมรถทุกคันที่บริษัทเพชรยนต์นำเข้ามาขายนะครับเรารับประกันเลยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกรอไมล์จมน้ำกลับสีมาแน่นอนนี่เลยพาดูโครงสร้างนะครับจุดสปอตเม็ดอาร์คบริเวณฝั่งซ้ายมือด้านหน้านะครับบริเวณผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยให้ดูนะจุดสปอตเม็ดอาร์คสวยๆกลมๆแบบนี้เลยนะฮะลูบไปเนี่ยผิวเนียนผิวเรียบเนียนเลยนะครับผมไม่ ไม่ผ่านการดัดการงัดใดๆมาเลยนะ บอกเลยว่าโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับรถทุกคันเรามีตรวจรถให้นะบอกเลยว่าคุณภาพเกรด เอ ห้าดาวทุกคันแน่นอนนะครับผมได้รถไปใช้งานอย่างสบายใจถ้าซื้อรถกับเรานะครับบริษัทเพชรยนต์นะครับผมอ่ะ น็อตบานประตูนะครับไม่มีการขันการไขนะหัวน็อตไม่มีขยับเลยทุกตัวผมรับประกันได้เลยนะคันนี้ใหม่มากใช้งานไปแค่ เจ็ดหมื่น โลนะครับผม บริเวณทางขึ้นเนี่ยเห็นไหมไม่มีรอยเท้าอะไรแบบรอยเสียหายหนักๆเลยนะครับผมรถใช้งานน้อยนะเสา บี เช่นเดียวกันครับหัวน็อตไม่มีการขันการไขเลยเห็นไหมสภาพเดิมๆครับ plate name อยู่ครบนะครับผม Suzuki Motor Thailand แบบนี้เลยนะฮะมาดูกันที่โครงสร้าง ประตูด้านหลังบ้าง ผู้โดยสารด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับผมเปิดออกมาแงะให้ดูเห็นไหม จุดสปอตเม็ดอาร์คสวยกลมคมเดิมนะครับผมเนี่ย แงะกันให้ดูแบบนี้เลยนะครับเนี่ย โครงสร้างเดิมสีเดิมนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อมาแน่นอนนะครับผม คันนี้น่าใช้งานมากนะใครหารถเล็กๆประหยัดประหยัดดูแลง่ายนะครับคันนี้ Swift เนี่ย เรียกได้ว่า สิบ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โลลิตรเลยนะคันนี้ขี่ไปเลยสบายๆนะครับผมเครื่องยนต์ พันสองร้อย เครื่องเล็กดูแลง่ายนะครับอ่ะ ฝั่งขวากันบ้างนะครับจุดสปอตเม็ดอาร์คสวยๆกลมๆแบบนี้ เห็นไหมฮะโครงสร้างเดิมตัวถังเดิมนะครับผมไม่ผ่านการกลับสีการ ตัดต่อใดๆมาเลยนะ มาดูในฝั่งของคนขับกันบ้างนะครับผมฝั่งคนขับ พาชมนี่เลยนะครับสวยกลมคมเดิมนะครับผม แน่นๆเดิมๆแบบนี้นะครับจุดสปอตเม็ดอาร์คโครงสร้างต่างๆนะครับสวยชัดเจนคันนี้โครงสร้างให้ไปเลยห้าดาวนะครับผมการันตีโดยบริษัท ที่ได้รับมาตรฐานนะบริษัทกลางจากเยอรมนีนะครับตรวจรถให้เรานะครับ ทุกคันแน่นอนอ่ะหัวน็อตไม่มีขยับนะครับเสา A เห็นไหม น็อตฝากระโปรงต่างๆเนี่ยอยู่บริเวณน็อตบานประตูต่างๆไม่มีขยับนะครับบริเวณทางขึ้น รอยเท้าไม่มีรอยเท้าขูดขีดใหญ่ๆเลยนะครับผมเสา B น็อตไม่มีขยับพักตัวนะครับผมอ่ะเรามาดูในส่วนของ part interior ภายในกันบ้างนะครับตัว จี แอล ตัวเริ่มต้นภายในก็จะตกแต่งเป็นแบบสีดำล้วนๆนะครับผมเริ่มกันที่บานประตูอ่ะมีแซมสีสีขาวมาด้วยนะครับเริ่มที่บานประตูก่อนเลยนะครับวัสดุประตูจะเป็นวัสดุแข็งนะครับวัสดุ hard นะสีดำฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับไม่ ไม่ fade ไม่ขาวไม่ลอกไม่ร่อนเลยนะสวยงามนะครับบริเวณที่พักศอกก็จะมีแบบบุหนังอ่ะบุผ้ามาให้เป็นแบบ soft touch นะครับนุ่มๆรองข้อศอกนะครับแล้วก็มีตกแต่งด้วยกับ พลาสติกสีขาวแบบนี้นะครับบริเวณจุดปรับกระจกนะกระจกขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานออโต้บานคนขับ central lock นะครับปรับเปิดกระจกมองข้างปรับองศาต่างๆอยู่จากบริเวณนี้ได้เลยนะของด้านล่างก็มีที่วางขวดน้ำที่เก็บของนะครับลำโพงตามสไตล์นะฮะพาดูด้านใน เข้ามาที่ด้านในรถนะครับผมคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นได้เป็นกุญแจ keyless มาเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่เลยกุญแจเขาจะน่ารักน่ารักเล็กๆแบบนี้นะครับผม กุญแจ keyless ก็จะมาพร้อมกับปุ่ม Engine Start นะครับอยู่บริเวณขวามือใต้แอร์แบบนี้นะครับคันนี้มีระบบ Traction Control มาให้ Auto Start Auto Stop มีมาให้เรียบร้อยเปิดปิดได้นะอันนี้นะครับผมด้านล่างก็จะให้ดูแบบตรงนี้จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงหน้านะครับผม ฝาถังน้ำมันก็เปิดจากบริเวณเท้าให้ดูแป้นคันเร่งแป้นเบรกนะครับผมสภาพเดิมๆแน่นๆไม่มีช้ำเลยนะคันนี้ใช้งานไป เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับผมขึ้นมาดูที่พวงมาลัยพวงมาลัย multi นะครับควบคุมเครื่องเสียงต่างๆจากบริเวณซ้ายมือตรงนี้นะครับพวงมาลัยสามก้านหุ้มหนังนะ แน่นๆตึงๆนะครับผมไม่ปีไม่ fade ไม่ขาดใดๆเลยนะคันนี้อยู่ในสภาพเดิมๆเลยหน้าปัดเรือนไมล์นะครับหน้าปัดเข็ม สองฝั่งนะครับแล้วก็มีหน้าปัดดิจิตอลตรงกลางนะครับผมวัดรอบวัดความเร็วนะครับด้านตรงกลางก็จะเป็นหน้าปัดดิจิตอลบอกสถานะสถานะต่างๆนะครับผม ด้านในนะครับแผงคอนโซลแดชบอร์ดต่างๆสะอาดตามากเห็นไหมเป็นสีดำล้วนนะครับตัดด้วยกับสีขาวเบจแบบนี้นะครับผมวัสดุแข็งนะวัสดุ hard นะ ตัวแอร์เนี่ยตรงกลางก็จะเป็นแบบแอร์วงกลมนะครับผมสวยงามเลยทีเดียวนะครับวิทยุตรงกลางเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้เลยนะครับผมแอร์คันนี้ได้มากับแอร์ออโต้นะครับผมคันนี้เกียร์ออโต้ด้านล่างนะครับมีพอร์ต ยู เอส บี มาให้เห็นไหม มีพอร์ต ยู เอส บี พร้อมพอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ นะครับก็ Power Outlet มีให้หนึ่งตำแหน่งนะครับวางขวดน้ำวางแก้วสองขวดตรงนี้นะครับผมพร้อมที่เก็บของเล็กๆประมาณหนึ่งตรงนี้นะฮะตรงกลางก็มีกับเบรกมือแบบ manual นะครับด้านหลังมีที่วางขวดน้ำมาให้อีกหนึ่งจุดนะ ดูด้านบนนะครับผม ม่านบังแดดมีกระจกแต่งหน้ามาให้นะเรียบร้อยนะครับผมผู้โดยสารด้านหน้าก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะพร้อมที่แบบเสียบบัตรได้ด้วยนะกระจกมองหลังแบบ manual นะครับผมไฟส่องแผนที่มีให้นะครับแสงสี warm เปิดปิดได้นะครับผมคันนี้นะครับเพดานบอกเลยว่าสวยๆใสๆไม่มีรอยเจิมรอยยันใดๆมาเลยนะสวยมากคันนี้ใช้งานไปแค่ เจ็ดหมื่น โลนะครับผมพาดู ด้านในตัวรถนี่ฮะคันนี้ได้ดีไซน์ตัวเบาะมาได้ดีเลยทีเดียวนะ Swift ตัวนี้นะครับเบาะเขาดีไซน์เป็นเบาะผ้า แน่นๆตึงๆเลยเห็นไหม ทรงสปอร์ตนะเบาะผ้าทรงสปอร์ตแน่นตึงๆเลยไม่ปีกไม่ฉีกไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นไม่มีช้ำเลยภายในเห็นไหมคนขับเนี่ย ปีกเบาะตึงๆแน่นๆแบบนี้นะครับไม่มีช้ำเลยนะสวยมากคันนี้อ่ะมาดูกันที่ด้านหลังกันหน่อยนะครับผม มาต่อกันที่ด้านหลังเนี่ย เบาะผ้าทั้งคันแน่นๆตึงๆไม่ปีกไม่ฉีกไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นนะครับสภาพเบาะดีมากนะสวยมากน่าใช้นะครับผมคันนี้เป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตูเบาะหลังสามารถปรับพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ อีกนะครับผมเนี่ยบริเวณหัวเบาะนะครับ งัดก้านขึ้นมาแล้วก็พับลงมาเลย อ่ะแบบนี้นะครับผมเนี่ย ปรับพับเบาะได้แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูด้านหลังนะ พาดูด้านหลัง นะครับผมนี่เลย ภายหลังกว้างๆแบบนี้นะสำหรับ Suzuki Swift นะครับผมปรับพับเบาะแล้วก็ขนของได้เยอะเลยทีเดียวนะฮะตัวเบาะพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับผมเบาะ พับจากด้านหลังแบบนี้ได้เลยนะครับ งัดแล้วก็ดันเบาะไปข้างหน้า นี่เลยนะครับปรับพับได้แบบนี้กว้างๆแบบนี้เลยนะครับวางของได้เยอะนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีผู้โดยสารด้านหลังนะครับผมเก็บของได้เยอะเลยทีเดียวนะครับผมเนี่ยเห็นไหมแต่ว่าตัวเบาะเขาเนี่ยเขาจะพับแล้วไม่ได้เรียบเสมอไปกับพื้นนะครับผมจะมี step เบาะขึ้นมาอีก step หนึ่งแต่ว่าก็วางของได้เยอะอยู่นะครับผมวางไปบนเบาะได้เลยนะฮะด้านหลังคันนี้ก็มีถาดตรงรุ่นมาให้เก็บของนะครับผม เปิดออกมา ด้านล่างนะครับก็จะมากับชุดอุปกรณ์ service ต่างๆอยู่ครบนะครับคันนี้ยังไม่ได้แกะเลยเห็นไหม โครงสร้างด้านล่างเป็นไงนี่เลยนะครับซีลทางมะพร้าวนะฮะ สีขาวเปลือกไข่เดิมๆจากโรงงานเลยคันนี้ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นใครหาอยู่ไหมอ่ะดูโครงสร้างกันนิดนึงนะหัวน็อตไม่มีขยับนะครับประตูท้ายเห็นไหมจุดสปอตเม็ดอาร์คนะครับสวยๆกลมๆเดิมๆแบบนี้เลยเห็นไหม เนี่ยรางน้ำสวยๆนะครับผมสองฝั่งเลยหัวน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตไฟน็อตอะไรต่างๆไม่มีขยับสักตัวใช้งานไป เจ็ดหมื่น โลนะ สวยมากน่าใช้นะครับคอยหาอยู่ไหมกับรถเก๋งคันเล็กๆประหยัดน้ำมันดูแลง่ายนะครับอะไหล่ไม่แพง service ถูกนะ Suzuki Swift คันนี้ผ่อนเบาๆ หกพันสี่ร้อย นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมไปสตาร์ทเครื่องให้ดูนิดนึง คันนี้บอกเลยว่าสตาร์ทชึ่งเดียวติดแน่นอนนะครับผม ใครได้ไปใช้งานนี่บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะ เจ็ดหมื่น โลนะครับ ขึ้นมาบนรถนะครับพกกุญแจไว้กับตัวนะ เหยียบเบรกไว้จะมีสัญลักษณ์ไฟสีเขียวขึ้นนะครับ ผมกดปุ่ม push start ได้เลย เห็นไหมรถติดเลยนะครับผมเนี่ย หน้าปัดเดินไมล์นะครับ ก็จะมีหน้าปัดเข็มเป็นไฟสีแดงแบบนี้สวยๆเลยตรงจอตรงกลางจะเป็นจอดิจิตอลนะครับ ผมบอกสถานะเกียร์ อ่าบอกเลขไมล์เห็นไหม เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ผมบอกว่าน้ำมีน้ำมันเหลือเท่าไหร่จากบริเวณนี้เลยนะครับผม แอร์ออโต้ครับคันนี้สตาร์ทรถปุ๊บแอร์เย็นปั๊บเลยเห็นไหมแอร์ติดเลยนะครับอ่ะสวยงามเลยเดียวเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์บ้าง มาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับผมคันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง Dual Jet ของทาง Suzuki นะครับประหยัดน้ำมันดูแลง่ายนะครับไม่จุกจิกอะไหล่ไม่แพงนะคันนี้ ยี่สิบ มา สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรได้เลยนะครับผมตัวเครื่องยนต์นะครับสวยใสแห้งๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีการรั่วไหลเยิ้มของของเหลวใดๆออกมาเลยนะคันนี้ใช้งานไป เจ็ดหมื่น โลภายในห้องเครื่องสะอาดสะอ้านตามากนะครับผม มาดูโครงสร้างนะครับหัวน็อตไม่มีขยับเช่นเดิมนะครับผมน็อตฝากระโปรงน็อตซอกด้านในนะครับผมไม่มีขยับเลยบริเวณเบ้าหัวโช้คจุดสปอตเม็ดอาร์คสวยกลมชัดเจนนะครับน็อตคานต่างๆไม่มีการขยับขันไขใดๆมาเลยนะพาส่องให้ดูด้านล่างเห็นไหมจุดสปอตเม็ดอาร์คคานต่างๆนะครับผม สวยงามเลยทีเดียวคันนี้ ดูดิน็อตไม่มีขยับเลยนะครับผมเนี่ยจุดสปอตเม็ดอาร์คสวยชัดเจนนะครับบริเวณคานหน้านะน็อตคานไม่มีขยับนะครับซ้ายขวาหน้าหลังเดิมสนิทนะคันนี้ โครงสร้างเดิมๆเลยใครหาอยู่คันนี้น่าสนใจนะครับผมดูด้านบนกับแผ่นกันความร้อนเห็นไหมฮะ ตัวแผ่นเนี่ยยังอยู่ในสภาพเดิมเลยสวยๆไม่มีการลอกล่อนขาดลุ่ยใดๆนะครับผมฝากระโปรงสวยมากนะคันนี้ หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับคันนี้ เจ็ดหมื่น โลน่าสนใจเลยทีเดียว ครับก็ใครกำลังหารถเก๋งเล็กๆไว้ใช้งานนะครับประหยัดน้ำมันดูแลง่าย service ไม่แพงอะไหล่ถูกๆแนะนำเลยครับกับเจ้า Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ครับพิเศษสุดๆกับเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นตัว จี แอล ตัวเริ่มต้นแต่ได้ part skirt แต่งรอบคันจากโรงงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรประหยัดน้ำมันมากนะครับผมกับราคาค่าตัวเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เครดิตดีฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้น หกพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นใครได้ได้ หมื่นสาม หมื่นห้าพัน ขึ้นไปเนี่ยมาจัดคนเดียวจบเลยนะคันนี้สวยงามมากน่าใช้มากๆนะครับผมหากใครสนใจคันนี้นะครับเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สอง เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะครับทักกันเข้ามาได้เลยเช้าสายบ่ายดึกติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะใครมีปัญหาอยากออกรถนะครับ อยากทราบรายละเอียดต่างๆเนี่ยโทรทักเข้ามาปรึกษากันได้เลยนะครับผมแต่ผมให้คำปรึกษาให้เองนะครับฟรีเลยนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะสำหรับวันนี้ครับขอจบการรีวิวเจ้า Suzuki Swift คันนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ